เนี้ยท่าทีของทางฝั่งกัมพูชา เปลี่ยนแบบ เปลี่ยนดู soft ดูละมุนจนน่าตกใจ ขอใช้คำนี้เลยจากที่เคยมีท่าทีค่อนข้างจะแข็งขืนในหลาย ๆ เรื่องอย่างเช่นเรื่องของทุ่นระเบิดเรื่องของสแกมเมอร์ใช่ไหมคะที่ปฏิเสธมาโดยตลอดอะไม่มีไม่มีไม่ใช่ไม่มีในเขตเราคุณวางทุ่นระเบิดในเขตตัวเองหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย วันนี้ไม่ใช่เลย เป็นการยอมรับถึงปัญหาที่เกิดขึ้นและก็จะร่วมกันแก้ปัญหาทั้งสองฝ่ายเดินไปพร้อมกัน งงไหม งงดิฉันก็งงท่าทีมา soft เลยแต่มันก็ดีไงมันก็ดีในการเจรจานะคะเอ่อถือว่าเป็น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 นิมิตหมายที่ดีในการที่แบบเออเป็นการเริ่มต้นของทางการ เขาเรียกว่าอ่อนข้อ ในการแข็งขืนนะคะจากการที่เขาแข็งขืนกันมานานเนี่ยของทางฝั่งกัมพูชาในเรื่องของปราบปรามสแกมเมอร์นะพอพูดถึงสแกมเมอร์ปุ๊บแล้วฝั่งทางฝั่งไทยก็รีบยื่นข้อมูลให้เลยจ้าบอกนี่จ้าหกสิบเอ็ดแห่งจ้ารีบกำจัดโดยด่วนเลยนะจ้าอย่างนี้เลยนะคะแล้วก็มาทางฝั่งในเรื่องของการเก็บกู้ทุ่นระเบิดก็จะมีทีมในการลงไปเก็บกู้ทุ่นระเบิดแต่เขาก็ยังขออีกอะว่าขอเป็นพื้นที่หนึ่งหนึ่งสองสามสี่ไอ้ตรงนี้ก่อนนะแต่ตรงไอ้ตรงนี้เยอะยัง งงไหมแต่ไม่เป็นไร แค่เริ่มก็ดีแล้วดีกว่าปฏิเสธ no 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 แบบเขาเขาก่อนทั้งหมดเลยนะคะส่วนในเรื่องอื่นๆเนี่ยเออเป็นเรื่องที่ต้องใช้ระยะเวลาในการเคลียร์กันนะคะไม่ว่าจะตรงหนองจานหรืออะไรก็ตามแต่ก็ถือว่ามีท่าทีที่ดีมาก